เจอกันกับยายล้วนแฟนเพจค่ะ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วจ้า มาค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะทุกคน มื้อนี้ยายล้วนนะคะ จะเฮ็ดเมนูลาบเป็ดจ้า ลาบเป็ดนะคะ อันดับแรกนะคะทุกคน เรามีเป็ดบดแล้วนะคะ ทุกคนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เอามาลวกหรือต้มให้สุกนะคะ ทุกคน ตอนนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันค่ะ ไปจ้า โอเคค่ะทุกคน เป็ดที่เราลวกสุกแล้วนะคะ หรือต้มสุกแล้วก็เย็นแล้วนะคะ ต่อไปยายล้วนจะปรุงนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง อ้าวนั่น เห็นบ่ ถ้าบ่แม่นยายล้วนก็บ่ลืม ถ้าบ่ลืมก็บ่แม่นยายล้วน บักพริกเด้พี่น้อง บักพริก ไปเอาบักพริกก่อน แล้ว อุ้ย ถ้าบ่แม่นข่อยก็บ่ลืมนะ ถ้าบ่แม่นยายล้วนก็บ่ลืม ใส่บักพริกป่นก่อนพี่น้อง ใส่ประมาณนี้แหละจ้า หลายๆกะเผ็ดจ้า บักพริกป่น น้ำปลานะคะทุกคน ไม่เยอะมาก เพราะว่าเฮาสิใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกจ้า นะคะ น้ำปลาร้าสักช้อนหนึ่ง อืม กำลังใจพอมีแห้งนะคะ ผงนัวจักหน่อยนะคะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ค่ะ เอาลงเบิดนี้บ่ <laughs> ที่จริงเบื้องหลังเทลงเบิดนี้เลยปึ๊บ อ้าว บ่แม่นจ้า คนจักหน่อยจ้า อันสุดท้ายก็แม่นข้าวคั่วพี่น้องนะคะ แบบนี้จ้า แล้วมาชิมกันค่ะทุกคน บักนาวอีกก่อนนะคะ งาวลงไป หอมน่ากินค่ะ แซ่บยังแซ่บยัง เดี๋ยวชิมก่อนยังใส่ผัก อืม รสชาติได้แล้วพี่น้อง ต่อไปมาเบิ่งผักเฮานะคะ อันนี้แม่นตะไคร้ซอยนะคะ ทุกคน ใส่ลงไป ข่าค่ะ เผาอย่างดี ข่าจี้ค่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้แม่นหยังนี่ ข่อยเตรียมอิหยังไว้นี่ หอม หัวหอมนะคะพี่น้อง ผักชีค่ะ ใบมะกรูดจ้า อันนี้อิหยังเนาะนี่เนาะ ข่อยเฮ็ดหยังไว้ข่อยก็ลืม อ๋อ หอมเปรย์พี่น้อง หอมเปรย์ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ กระเทียมจ้า หลายแห้งผัก กินผักเยอะๆด้วยนะคะ มีประโยชน์จ้า เห็นไหมคะทุกคน สีสัน บักพริกหน่วยเขาเอาไว้แกมค่ะพี่น้อง เอาไปกัดกิน หอมย่างหอมย่าง สีอาจจะบ่แดงปานใดเพราะว่าเฮาจะกินกับพริกหน่วยเอานะคะทุกคน มีผักหยังก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ accessory พร้อมนะคะ โอเค ซิมก่อน โอ้ ใส่ได้ใส่ได้ มาจ้ามากินนำกัน โอ้ย <laughs> ว่าสิเทใส่จานมันลงถาด จังใดก็ได้กินคือเก่ามาแซ่บๆลาบลาบหยังก็ลาบเป็ดจ้าทุกคน เจอกันกับยายล้วนแฟนเพจใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า